สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการขยายพันธุ์ต้นตะไคร้นะครับเราจะขยายพันธุ์ให้มันแตกกอได้เยอะนะครับ เราจะทำยังไง เราไปดูเทคนิคกันเลยนะครับเตรียมกระถางไว้สองกระถางนะครับ ข้างล่างก็จะมีกากมะพร้าวสับนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาดินมาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ดินเข้าไปประมาณสามส่วนสี่นะครับ เอาอ่าแก้วกาแฟที่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ทรายเข้าไปด้วยนะครับ ก็ใส่ดินครับ กดดินให้แน่นแล้วก็หมุนแก้วกาแฟออกครับ ก็จะมีรูนะครับ แล้วก็ใส่ทรายเข้าไปตรงกลางนี้นะครับ เราจะตัดให้เหลือประมาณหนึ่งข้อมือนะครับ ด้านท้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ จุ่มต้นตอลงไปนะครับ ที่ทรายที่เราปักไว้นะครับ เราก็ใช้แก้วน้ำนี่แหละครับครอบไว้ครับครอบไว้ไม่ให้น้ำข้างในน่ะระเหยเร็วนะครับ ให้มันมีความชื้นตลอดนะครับนำกระถางเนี่ยไปตั้งในไว้ในที่ร่มรำไรนะครับ แล้วมาดูความเปลี่ยนแปลงว่าสักกี่วันตะไคร้มันจะงอกนะครับ
วันที่ห้าก็จะพบว่าหลายต้นแตกหลายหน่อนะครับ เราก็นำพลาสติกออกแล้วก็ปลูกทั้งกระถางแบบนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ